มาเปิดมุมมองใหม่ๆไปกับทะยาน Daily Podcast เรื่องราวดีๆที่จะพาทุกคนทะยานไปด้วยกัน
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทะยาน Daily Podcast กับผมโทมัสพิเชยนหงษ์ภักดีนะครับซึ่งเป็นรายการที่จะพาทุกคนมาเปิดมุมมองใหม่ๆไปเรียนรู้เรื่องราวที่น่าสนใจต่างๆที่คุณทุกคนสามารถฟังได้ง่ายๆในช่วงการใช้ชีวิตประจำวันเพื่อที่จะให้เราได้ทะยานไปด้วยกันนะครับใน EP นี้จะว่าไปแล้วนะครับพวกสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเราในปัจจุบันนะครับการขนส่งสินค้าทางทะเลเนี่ยถือได้ว่าเป็นตัวการหลักเลยนะครับที่จะทำให้สินค้ารอบๆตัวเรามันเข้ามาอยู่ในมือเรามาอยู่ใกล้ๆตัวเราได้รวดเร็วตามที่เราต้องการได้มากขึ้นยิ่งโดยเฉพาะในเรื่องของระบบเศรษฐกิจต่างๆที่มันขับเคลื่อนกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการนำเข้าส่งออกการขนส่งจากผู้ผลิตไปยังผู้ขายทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยคนที่ดูแลเป็นประตูเข้าออกของการขนส่งสินค้าทางน้ำของไทยที่สำคัญเลยก็คือการท่าเรือแห่งประเทศไทยนี่แหละครับ
การท่าเรือแห่งประเทศไทยคืออะไรครับ การท่าเรือหลาย ๆ ท่านคงเคยได้ยินชื่ออยู่แล้วนะครับ การท่าเรือนี่เป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจนะครับ ซึ่งสังกัดอยู่ภายใต้กระทรวงคมนาคมนะครับ จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2494 เพื่อดำเนินกิจการท่าเรือของประเทศไทยนะครับ ก็เรียกได้ว่าการท่าเรือเนี่ยมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการขนส่งสินค้าผ่านทางเรือทั้งขาเข้าและก็ขาออก ที่ช่วยเกิดความรวดเร็ว แล้วก็ลดต้นทุนในการนำเข้าส่งออกของผู้ประกอบการและก็ของประเทศไทย การท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาทั้งระบบโลจิสติกส์ การค้าการขาย มีส่วนสำคัญในการสนับสนุนการค้าระหว่างประเทศอย่างแท้จริงนะครับ สำหรับท่าเรือที่ต่างๆ ของการท่าเรือนั้น ปัจจุบันแล้วการท่าเรือของประเทศไทย รับผิดชอบบริหารท่าเรือที่สำคัญอยู่ 5 แห่งนะครับ ก็คือ 1. ท่าเรือเชียงแสน ท่าเรือเชียงของ ท่าเรือระนอง แล้วก็จะมีท่าเรือที่สำคัญของประเทศไทย2แห่งที่เราทุกคนจะต้องรู้จักและจะได้ยินชื่อมันบ่อยๆแน่นอนนะครับ ที่แรกก็คือท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ซึ่งเป็นท่าเรือน้ำลึกหลักในการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ แล้วก็ยังเป็นท่าเรือที่นำนักท่องเที่ยวไทยเดินทางโดยเรือสำราญต่างๆ ไปต่างประเทศอีกด้วยนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตเทศบาลนครแหลมฉบังอำเภอศรีราชา และก็อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี มีพื้นที่กว้างถึง 6,340 ไร่ อีกแห่งหนึ่งนะครับก็คือท่าเรือกรุงเทพหรือท่าเรือคลองเตยที่เราเรียกกันจนติดปากนั่นแหละครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่เขตคลองเตยกรุงเทพมหานครนะครับ ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา ที่นี่เป็นจุดเชื่อมโยงสายการเดินเรือหลายเส้นทาง ให้บริการเดินเรือและก็สินค้าแบบครบวงจรเลยนะครับ ปัจจุบันก็ได้มีการเอาเทคโนโลยีต่างๆ มา transform ในการจัดการนะครับ รวมถึงทั้งบุคลากร รูปแบบการทำงาน แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ซึ่งช่วยให้เกิดความสะดวก แล้วก็สามารถที่จะปล่อยหรือนำเข้าตู้สินค้า แล้วก็ยังสามารถดำเนินพิธีการศุลกากรผ่านการเชื่อมโยงข้อมูลนะครับชำระเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์แบบจุดเดียวได้แบบเบ็ดเสร็จนะฮะ จากนั้นก็ยังมีบริการพื้นที่จัดเก็บตู้สินค้าต่างๆ อีกด้วย เรียกได้ว่า ท่าเรือคลองเตยเนี่ยเป็นจุดใหญ่นะฮะที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการนำเข้าส่งออก อีกคำถามหนึ่งครับว่าแล้วรายได้ของการท่าเรือให้บริการคนเยอะขนาดนี้ สร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศมากขนาดนี้ รายได้ของการท่าเรือนั้นไปที่ไหนครับ ถึงแม้ว่าการท่าเรือจะอยู่ภายใต้กระทรวงคมนาคมของรัฐบาลนะครับ แต่การเป็นรัฐวิสาหกิจของการท่าเรือเนี่ยมีบริการต่างๆนะครับ การท่าเรือเองก็ต้องหารายได้เข้าหน่วยงานเช่นเดียวกัน ต้องหาผู้ใช้บริการใหม่ๆ การท่าเรือเนี่ยถือเป็นหนึ่งในรัฐวิสาหกิจนะครับที่นำส่งรายได้สูงสุดให้กับรัฐ 10 อันดับแรกนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยการท่าเรือนำส่งรายได้ให้กับรัฐเนี่ย 70% ของกำไรสุทธินะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับนำส่งเป็นรายได้ให้กับแผ่นดิน เป็นหนึ่งในกลไกที่ช่วยรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ และก็การคลังของประเทศให้ยั่งยืนต่อไปครับซึ่งรายได้ต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะมาจากการให้บริการต่างๆของการท่าเรือนั่นเองนะครับและใน EP ต่อไปนะครับผมจะพาไปดูครับว่าท่าเรือกรุงเทพซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจขนาดใหญ่เป็นเส้นเลือดใหญ่ของระบบโลจิสติกส์ของประเทศไทย ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองหลวงอยู่ในแหล่งที่สำคัญสำคัญของประเทศ การบริการต่างๆที่หลากหลาย สร้างรายได้ที่มากมายขนาดนี้ให้กับประเทศเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างไปติดตามกันครับ